สวัสดีครับผม มื้อนี้อยู่โกดังครับพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คน ผู้ติดตามสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้อยู่โกดังตู้กับเขาพี่น้อง เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งบรรยากาศลงตู้ครับพี่น้อง เขาเอาม้วนมาลงตู้ เอาม้วนมาลงให้ครับพี่น้อง พาย่างไปเบิ่งเด็กน้อยลงตู้ครับพี่น้อง ย่างชมบรรยากาศรอบๆ ในโกดังครับผม ชมบรรยากาศภายในโกดัง เขาลงตู้อยู่ กำลังจอดากเข้ามา ถ่าทางนอกก็มีพี่น้องเต็มอยู่ พู้นทางนอก พาเดินไปเบิ่งรอบๆ บรรยากาศลงตู้ ชมบรรยากาศหอมหัวน้ำสวนพี่น้อง มันก็หอมสวน ไหนมากี่ตู้ เต็มโกดังพี่น้อง ว่างามเบิ่งจังหน่อย ลงตู้ ลงม้วน ลงม้วน ลง เอาม้วนลงจากตู้พี่น้อง อากาศรอบๆ อุ้ย มันไปมาตัว เอางานค้างมาแล้วครับ บาดไปส่งมาแล้ว เอางานค้างมาแล้ว ส่งมื้ออื่น เอ้ย ส่งวันจันทร์ครับพี่น้อง ย่างมึงชมบรรยากาศ หน่อยลง เอารถแล่นเข้าตู้เลยพี่น้อง เอารถแล่นเข้าตู้ เขาไปหนีม้วนลงมาเลย เห็นบ่พี่น้อง มืดบ่เห็นหรอก ในตู้มันมืดบ่เห็นหรอกพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละผม นี่ประมาณนี้ เข้าไปนี่ เข้าไปนี่ นี่แล้วก็ถอยลงมาบาดพี่น้อง เข้าไปนี่มาม่วน นี่เราก็ถอยลงมาพี่น้อง เบาๆ เดี๋ยวมันขาด ถอยมา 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 กระโดดขึ้นอีกหน่อย พ้นแล้ว พ้นแล้ว ฮะ ฮะ ไม่ได้ไปไหน ว่าง เยี่ยมชมในโกดัง บรรยากาศลงตู้ที่ประมาณนี้แหละพี่น้อง เอารถเขาไปหนีบออกมา เลยมากก็มันเลี้ยงไว้ล่างนี้ เดี๋ยวจะมีบักหนึ่งหนีไปเก็บพี่น้อง เดี๋ยวพายางส้ม ยางส้มในโกดัง นี่เอาลงมาเรียงไว้ เรียงไว้นี่พี่น้อง เอาลงเรียงไว้นี่ นี่มีหม้อหนึ่ง นี่ไปเก็บเป็นซ่อง เป็นแถว เป็นแถวไว้พี่น้อง แถวละ ใส่ไผใส่มันพี่น้อง บรรยากาศภายในโกดัง ม่วน นี่มีหม้อหนึ่งนี่เก็บ นี่เก็บทีละไส้ละไส้ มันจะมีม้วนสั้นม้วนยาวเนาะพี่น้อง เอาเว้าง่ายๆ มีม้วนสั้นม้วนยาว ซุมสั้นเอาไปเรียงไว้นำแถวสั้น ซุมยาวไปเรียงไว้แถวยาวพี่น้อง มันมีหลายไซส์หลายขนาด หลายสั้น มา เอาไว้แป๊ะป่ะไม่รู้ ไม่เห็นเขาว่าอะไรเลย น่าจะเอาไว้ให้แป๊ะ ในโกดังประมาณนี้พี่น้อง <laughs> โอ้ หนีบตำ ไปตำส่งได้ นี่คือขาดหลายแท้พี่น้อง เล็กน้อยมัน บ่ระวังเลย อีกข้างหนึ่ง <laughs> อีกข้างหนึ่ง จับเลย ชมรอบๆ ภายในโกดังบ้านนี้พี่น้อง พาเยี่ยมชมในโกดังมื้อนี้ บ่ได้ออกไปทางนอก ให้เด็กน้อยไปแทน เด็กน้อยไปกลับมาแล้วพี่น้อง ไปพาย่างเยี่ยมชมในโกดังครับพี่น้อง ต้องการกระดาษ ติดต่อได้เด้อครับพี่น้อง หลายไซส์หลายขนาดมีเบิด สีน้ำตาล สีขาว มีเบิดทุกสีครับพี่น้อง บ่มีแต่สีแดงกับสีเขียว <laughs> คันว่ามีเบิดทุกสี นี่ประมาณนี้พี่น้อง เรื่องงานส่ง 11 ลูก บรรยากาศรอบๆ ประมาณนี้พี่น้อง พายางชม ทะลุออกมาแล้วพี่น้อง ออกไปพุ้นทะลุมาพี้ เอา สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม พ้อกันวิดีโอหน้าครับ ขอให้พี่น้องผู้ติดตาม สุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คนเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ